สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก วันนี้เป็นวันอาทิตย์ อาทิตย์แรกของเดือนมกราคม รายการครอบจักรวาลเมื่อเช้านี้ เลื่อนเวลาเป็น 8 นาฬิกา หลังจากเคารพธงชาติ มีรายการปะหน้าเพียง 5 นาที จากนั้นก็จะเป็นรายการครอบจักรวาล เมื่อเช้านี้เป็นเรื่องของวัด5วัด ในสมุทรสงคราม วัดที่สวยงามเป็นวัดคริสตศาสนาวัดแม่พระบังเกิด ที่บางนกแขวก ซึ่งสร้างขึ้น ครบปีนี้ เป็นปีที่111ปี สร้างในสมัยรัชกาลที่5คุณพ่อเปาโล เป็นผู้สร้าง วัดคริสต์แห่งนี้เป็นวัดที่มีชื่อเป็นแม่พระ ซึ่งมีอยู่หลายวัดอย่างเช่นวัดแม่พระประจักษ์วัดแม่พระบังเกิด ซึ่ง เป็นรูปเคารพคือ พระแม่มาเรียและพระเยซูเจ้า ผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่า พระแม่มาเรียนั้นได้มาปรากฏ พระกาย ที่เมืองลูด ในถ้ำ ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส และก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มาโดยตลอด นั่นก็ทำให้คริสตศาสนิกชน ที่ นับถือ พระแม่มาเรียรวมถึง ลูกซึ่ง คือพระเยซูเจ้า ได้สร้างวัดในเมืองไทยเราก็มีหลายวัดด้วยกัน ที่วัดมีชื่อว่าแม่พระบังเกิดแม่พระประจักษ์ สำหรับที่บางนกแขวกนั้น เป็นวัดที่สวยงามมาก เป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิก เป็นยอดแหลม ภายในโบสถ์นั้น มีสเตนกลาสหรือกระจกสี ซึ่งบรรยายเกี่ยวกับเรื่อง พระเยซูเจ้าและพระแม่มาเรีย สวยงามมาก นอกจากนั้นก็มีวัด พุทธศาสนา อีก4วัดด้วยกัน คุณสุรจิตชิรเวชก็ได้บรรยายให้เราได้ทราบแล้วว่าที่นำเอามาให้ชมกันเนี่ย ยังมีอีกหลายสิบวัด เพราะว่าที่ แม่กลองนั้น เป็นที่ซึ่ง ให้กำเนิด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ซึ่ง ทรงมีพระประสูติการที่นี่ แล้วก็ ทาง ที่เป็น ผู้ที่เป็น ตาเป็นยาย ก็ได้ อุทิศ บ้านเรือน ให้เป็นวัด ชื่อว่าวัดอัมพวันเจติยาราม แล้วก็สถานที่ใกล้ๆกันนั้น เดิมเป็นนิวาสถานของ ตาและยายของรัชกาลที่สอง ก็ได้เป็นอุทยานร.2อยู่ในปัจจุบันนี้ อัมพวานั้น ก็เป็น เรียกว่าตำบลหนึ่ง ซึ่งจะมีชื่อเสียง มาในตอนหลัง แต่ดั้งเดิมนั้นแม่กลองนั้นเรารู้จักกันว่าบางช้างครับบางช้าง คำว่า บางช้างสวนนอกบางกอกสวนใน เป็นความจริงมาตั้งแต่โบราณ ไม่ใช่อัมพวาสวนนอกบางกอกสวนใน นั่นเป็นเพราะว่า คำว่าอัมพวา ได้มาติดปากติดหูในระยะหลัง ก็เลยลืม คำว่าบางช้าง ลืมไปซะหมดแล้ว เรื่องเหล่านี้นะครับ ผู้ซึ่ง จะ ค้นคว้า ก็จะค้นคว้าได้จากเอกสาร ไม่ได้ประสบพบเห็นหรือได้ฟังเขาเล่า มาด้วยปากคำ เพราะฉะนั้น ความเข้าใจผิดยังมีมากมาย อย่างเมื่อเช้านี้ สถานีโทรทัศน์ UBC 7 ผู้ประกาศ สุภาพสตรี ได้ เล่าถึง พิธีพระราชทานเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ท้องสนามหลวง เธอก็อ่านไป ตาม ตัวอักษร โดยไม่รู้ลึกซึ้ง ก็จะมีคำผิดพลาด อย่างเช่น อย่างเช่น วรรคตอน สถาปัตยกรรมของพระเมรุมาตร ที่บอกว่าย่อไม้12ย่อไม้12เป็นคำเดียวกัน เธอก็ วรรคซะ ย่อแล้วก็ต่อไป หายใจสักทีหนึ่งแล้วก็บอกว่า ไม้12ซึ่งมันเป็นคำที่ เป็นประโยคเดียวกันย่อไม้12เป็นสถาปัตยกรรมของทางไทย อีกอันหนึ่ง พระที่สวดทั้งสี่มุม เรียกว่าสร้าง เธอก็อ่านว่าช่าง พระที่สวดสี่มุมนั้นเขาเรียกว่าช่าง ไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าสร้างครับสร้างเมรุ อันนี้ก็ เป็นด้วย เรียกว่า เป็นเรื่องที่ไม่เคยพบเคยเห็นอ่านไปตามตัว อักษร ก็ย่อมมีผิดพลาดเป็นของธรรมดาไม่ว่ากัน แต่สำหรับเรื่องที่เราไม่รู้เนี่ยนะครับ ควรจะเอาใจใส่ สักหน่อยหนึ่ง ก็จะได้ เนื้อถ้อยกระทงความที่ถูกต้อง เรื่องนี้เราไม่โทษอะไรหรอกครับ โทษการศึกษาสมัยใหม่ ซึ่งสอนให้ลืม การเล่าการเรียน ของสมัยเก่าไปจนหมดสิ้น เพราะฉะนั้น คนรุ่นใหม่จะรู้อะไรก็ตามจะรู้เพียงเผินเผิน ผู้ที่สนใจค้นคว้าก็จะค้นคว้าจากเอกสาร ไม่มีใครจะเล่าเรื่องเก่า ให้ฟัง ไม่เหมือนกับคนรุ่นเก่าๆโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้น ก็จำเป็นที่จะต้อง ดูอะไรให้มันถ่องแท้ เพราะว่าคำเก่าๆนี้ เวลาเรามาพูดกันคนรุ่นใหม่จะไม่เข้าใจ อย่างผม ใช้คำว่าสนนราคา ก็มีคน โต้แย้งบอกว่าที่จริงมันเป็นถนนราคา คำโบราณนี้ เขาเรียกกันว่าสนนราคา พอนำเอามาใช้เข้า คนก็นึกว่าเป็นถนนราคา อย่างนี้เป็นต้นนะครับเราไม่ว่ากันอยู่แล้ว ถ้ามีอะไรที่มันผิดพลาดไป แล้วก็ผมรู้ ผมก็ขออนุญาต ติงเอาไว้ เพื่อความถูกต้อง ครูอบเมื่อสมัยมี ชีวิตอยู่ มี คอลัมน์ที่ชื่อว่าล่อแหลม คือแก้ การเขียน ของ คนรุ่นใหม่ ครูอบก็แก้ จนกระทั่งมีศัตรูไปเรื่อย จึงให้ชื่อคอลัมน์ของครูอบว่าล่อแหลมล่อแหลมต่อ การ ด่าทอจากคนรุ่นใหม่ นั่นแหละครับ ผมก็ตกอีรอบเดียวกันเนี่ย เห็นอะไรที่มันไม่ ถูกต้องก็ขออนุญาต ติงไว้สักหน่อยเพื่อความถูกต้อง ไม่มีอะไรอื่นเลยทีเดียว วันนี้ก็เป็น วันสบายๆ ผมได้รับสคส.รวมทั้งของขวัญในวันปีใหม่ ส่วนใหญ่ จะเป็นของกิน เมื่อ2 วันนี้ก็ไปเลี้ยงกัน ที่ร้านไก่ตะกร้า ซึ่งเป็นร้าน ของคุณพันนีลักษณวิศิษฏ์ ที่เป็นเจ้าของ ร้านอาหาร นิตยาไก่ย่าง เพราะว่าคุณพันนีเป็นน้องคุณนิตยา เจ้าของน้ำพริกนิตยาที่ลือเรื่อง ไปถึงเมืองไกล คุณพนีได้มาทำ ร้านอาหาร จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ มีสาขาถึง8แห่ง <coughs> เราได้ไป เลี้ยงปีใหม่กัน ใน หมู่เพื่อนฝูง ที่เคยทำงานอยู่ที่เคเทอริง การบินไทย โดยมีคุณ นิคมระวิยัน นายใหญ่ของเคเทอริง ของการบินไทยในสมัยก่อน ก็ได้ รวบรวมพรรคพวก มา รับประทานอาหารกัน ประมาณสักราวๆ20 คน รวมทั้งครอบครัวด้วย ผมก็เป็นผู้อาวุโส ของเคเทอริง เขาก็มีการ มา เรียกว่า ปีใหม่ให้แก่ผม <coughs> ก็สนุกสนานกัน แล้วก็ อาหารนั้นมีมากมายหลายอย่าง มีอย่างหนึ่งที่อยากจะชวนชิมเอาไว้ คือไก่ตะกร้า ที่จริงไก่ทอด ใส่ตะกร้า หรือของร้าน คุณพนี ที่ชื่อว่าร้านไก่ตะกร้า เปลี่ยนจากชื่อนิตยาไก่ย่างมาเป็นร้านชื่อไก่ตะกร้า อยู่ถนนแจ้งวัฒนะ พอเลยคาฟูไปหน่อยเลี้ยวกลับมาถึงปั๊บ ก็จะเห็น อาคาร สีขาว สะอาดตา มีที่จอดรถด้านหลัง ได้สัก50 คัน ที่ตรงนี้แหละครับ เป็นสาขาที่8ของนิตยาไก่ย่าง แล้วก็มีอาหารหลากหลายทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยากจะให้ท่านชิมก็คือไก่ตะกร้า ผมมานั่งคิดดูว่าไอ้ไก่ตะกร้านี่ คุณพนี ได้พยายามคิด ว่าจะให้มันกรอบนอกนุ่มใน อยู่โดยตลอด แม้กระทั่ง ทอดมาแล้ว เป็นเวลานานก็ยังกรอบกรอบนอกนุ่มในอยู่ รสชาติอร่อยอร่อยมาก เขาคิดอยู่หลายเดือนครับ จนกระทั่งได้สูตรสำเร็จ ก็เลย ทำไก่ตะกร้า เป็นของสำคัญ ของร้านไก่ตะกร้า ที่ถนนแจ้งวัฒนะ ผมได้ลองคิดดูว่าไก่ตะกร้านี้ มันมีคุณสมบัติยังไง ก็แวบขึ้นมาในสมองว่า ไก่ตะกร้า กรอบนอก นุ่มใน กินแล้วหยุดไม่ได้ครับ อร่อยถูกปากจริงๆ อันนี้เป็นความจริง ไม่เชื่อ ให้ท่านไปลองดู ที่ร้านไก่ตะกร้าแล้วสั่งไก่ตะกร้ามา รับรอง คนหนึ่งผมว่า จะเป็นคนละ1ตะกร้าซึ่งมีประมาณสัก 4-5 ชิ้น เด็กๆพอลิ้มรสเข้าไปชิ้นแรก โกยมาไว้ที่หน้า ตัวเอง ไม่ยอมให้ใครมาแย่งเลยทีเดียว เป็นที่ทะเลาะทุ่มเถียงกันแย่งไก่ตะกร้ากันกินในระหว่างเด็กๆแสดงว่า เป็น ไก่ที่ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี คนอายุเกิน60 ปีกินอร่อย เป็นอย่างนี้แหละนะครับ นอกจากนี้เราก็ ไปรับประทานอาหาร ส่วนใหญ่เป็นข้าวแกงที่ร้านนัดพบ เป็นร้านข้าวแกงที่ตอนนี้ดีวันดีคืนครับ แต่อาหารตามเมนูก็ยังมีอยู่ ร้านนัดพบเป็นร้านอาหารไทย เข้าใจว่าจะเป็นร้านเดียว ที่ มีอาหารไทยตามตำรับดั้งเดิม ไว้บริการ มาโดยตลอด แล้วก็ ร้านอาหาร ไทยที่ ไม่ยอม เปลี่ยนไปตามโลกาภิวัตน์ มีอยู่หลายร้านครับ แต่ละร้านจะมีดีไป แต่ละอย่างแต่ละอย่าง อย่างเช่นสีย่านซอย3ของ ป้ายุพิน ปลาดุกผัดเผ็ด ใส่มะเขือยาว อร่อยจนฝันถึง เวลาผมไปสั่ง ของป้ายุพินมารับประทาน ปลาดุกผัดเผ็ด ผมเป็นคนที่ มันยังไงยังไงอะ ถ้ากินปลากินต้องเจอก้าง ก็เลย กินแต่มะเขือ เป็นส่วนใหญ่ ปลา เล็กๆน้อยๆ ผมก็บอกว่าโอ้โห ผัดเผ็ดปลาดุกของป้ายุพินนี่ มะเขือยาวอร่อยเหลือเกิน คนทำฟังแล้วค้อนควับ อะไร คุณชายไม่รู้ เป็นอะไร ที่จริงอ่ะ ปลาดุกมันอร่อยอร่อยกัน ทำไมถึงไปชอบเอา มะเขือยาว เป็นใหญ่ ไอ้เราก็บอกว่ามะเขือยาวมันไม่มีก้าง มันหรือมะเขือยาวไม่มีก้าง ผมมันหูตาไม่ค่อยดีแล้ว แล้วก็มักจะเกิดอุบัติเหตุ มีก้าง ตำปากตำคออยู่เสมอ ก็เลย รับประทานปลาซึ่ง ไม่มีก้าง จะเป็น ปลาทู ทางบ้านตอนเช้าที่เขาทอดปลาทูให้ผมรับประทานกับข้าวต้ม เขาก็แกะจนกระทั่งไม่มีก้าง เพราะรู้ว่าผมเป็นคนแพ้ก้าง ปลาอื่นๆผมก็เลี่ยง ไปรับประทานเป็นปลาทะเลซึ่งมันมีก้างกลาง อย่างเช่นปลาจระเม็ด ปลากระพงอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นปลาน้ำจืด หรือปลาจีน อันตรายที่สุดสำหรับผม แต่ก็ยังต้องรับประทานอาหาร ปลาอยู่เพราะมันเป็นโปรตีนสำหรับคนอายุมาก นี่ก็มีคนบอกว่าเหมือนกัน ถ้ากินปลาแล้วกลัวก้างก็กินปลาท่องโกสิ ปลาท่องโกมันเป็นแป้งมันไม่ใช่เนื้อปลา แต่เขาพูดเอาสนุกปากเราก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ในช่วงนี้ก็มีของหลายต่อหลายอย่างที่ส่งมาให้ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ในตอนนี้จะไปไหนก็เชิญไปได้ตามสบาย เพราะว่าการเลี้ยง หลังปีใหม่นี่ยังยืนยาวไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนก็ว่าได้สวัสดีครับ